สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาแล้วกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งอีก 1 คันนะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับ Isuzu Mu-X 3.0 Navi ปี 2019 นะคะ ได้เกียร์ออโต้แล้วที่สำคัญได้เป็นตัว 4 wheel ด้วยนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อสีบรอนซ์เงินนะคะ กับราคาสุดคุ้มนะคะ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ตามหารถ 7 ที่นั่งเน้นราคาประหยัดผ่อนสบายๆ ออปชั่นครบ แล้วที่สำคัญได้ตัว 4 wheel คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ รถสวยเดิมทั้งคัน สีบรอนซ์เงินสวยดูแลรักษาง่ายนะคะ สภาพดีแน่นอน รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ โคมไฟใสกิ๊กไม่มีเหลืองไม่มีช้ำนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ สเปคเดิมโรงงานได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครบเลยนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ ไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาพร้อมกับ แม็กนะคะแม็กอัลลอยสเปคเดิมโรงงานขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวยางได้ยางปี 2021 นะคะ ดูนะบันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้น รถไม่มีการใช้งานหนัก เหลี่ยมมุมสันรถคมๆดูได้เลยนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะคันนี้ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมกระจกข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบนคันนี้ได้ rack หลังคามาด้วยนะคะ นี่เป็นระบบ Smart Entry นะคะ กระจกมาเดิมๆทุกบาน มาดูด้านในกัน นี่สำหรับภายในนะคะ ภายในคันนี้จะเป็นโทนสีเบจนะคะทำให้รู้สึกรถเนี่ยดูกว้างดูสบายตาไม่อึดอัดไม่มืดไม่ทึบและที่สำคัญนะคะ สีนี้นะคะ ดูสบายตาสะอาดตานะคะ แล้วก็ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ เบาะแน่นเบาะตึงนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้ แล้วก็มีระบบ cruise control นะคะ คันนี้ทำสปาปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย ให้ดูกุญแจก่อนนะคะ กุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจ keyless แบบนี้นะคะ กุญแจ keyless แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ 128,607 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ตามค่าเฉลี่ยเลยปี 2019 ไมล์ประมาณนี้ใช้งานปกตินะคะ ได้ในส่วนของกล้องติดหน้ารถด้วยนะคะ ก็ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยไม่มีถอดออกนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ จอเดิมแท้โรงงานนะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ระบบ Navigator นำทางให้ครบนะคะ มีกล้องถอยนะคะ เข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องใช้งานได้ปกติชัดแจ๋วแน่นอนนะคะ เครื่องเล่น CD ใช้งานได้นะคะ ปกติเลย แอร์ปรับออโต้แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีเกียร์4 wheel นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เน้นลุยๆนะคะ ขับขี่ทางไกลขึ้นเขาลงเขานะคะ เน้น การใช้กำลังนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยได้เครื่อง 3.0 ไปด้วยนะคะ ดูนะ คอนโซลรถนะคะ ไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะบ่งบอกเลยว่ารถสภาพดีมากๆนะคะ คอนโซลก็จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ อันนี้รถคือสตาร์ทอยู่นะคะ ถือว่าเสียงเครื่องเนี่ยเงียบมากๆนะคะ ขับดีแน่นอนลูกค้าท่านไหนที่สนใจแวะมาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกัน คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นมาครบจัดเต็มนะคะ ดูน้ำฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ โครงสร้างตัวรถน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับเลย คุ้มๆนะคะ มาดู ด้านห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับตัวเบาะนะแน่นๆตึงๆแบบนี้เลยได้ในส่วนของจอกลางด้วยนะคะ เปิดจอกลางให้ดูนี่เลย จอกลางนะคะใช้งานได้ปกตินะคะออปชันเครื่องเล่นต่างๆนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะแผงประตูอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ สวยกริบนะคะ นี่ ดูนะไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักแบบนี้นะคะมีเซ็นเซอร์มาให้ครบทุกจุดนะคะเซ็นเซอร์ถอยนะคะ4จุดเลย โลโก้ Isuzu Mu-X มาครบนะคะเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดหนึ่ง นี่เลยนะคะเวลาลูกค้าใช้เบาะนะ ก็จะเต็มคันรถแบบนี้นะคะนั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนนะคะใครมีลูกมีหลานนะคะนั่งด้านหลังได้เลยนั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ นี่ สำหรับพับเบาะลงไปนะหนูพับให้ดูนะคะง่ายมากๆนะคะนี่สำหรับเวลาพับเบาะนะคะ ก็จะลากไปแบบนี้เลย ฝั่งนี้นะคะลากไปแบบนี้จุดเด่นเลยของ Mu-X นะคะเวลาพับเบาะจะลากไปแบบนี้เก็บของเก็บสัมภาระเพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็มีที่เก็บของกระจุกกระจิกด้วยตรงนี้สามารถเก็บของได้แล้วก็ใส่พวกรองเท้าได้หมดนะคะ แอร์ทุกโซนใช้งานได้ปกตินะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ นี่ถ้ารถมีการแบบ โดนชนมานะคะต้องมีการถอดอะไหล่ชิ้นส่วนอยู่แล้วนะคะซึ่งคันนี้การันตีได้เลยนะคะไม่มีชน มาอย่างแน่นอนนะคะมีอาจจะมีแบบริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานปกตินะคะลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเราดูแลเก็บงานให้นะคะแต่ถ้ามีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอะไรมาคือไม่รับซื้อเข้าอยู่แล้วนะคะมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพรถนะคะเอกสารรถมีพร้อมโอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอยากเข้ามาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะ นี่ ดูนะเบาะแน่นเบาะตึงแบบนี้นะคะ คันนี้สวยกิ๊บเลยใครตามหารถ7ที่นั่งไว้ใช้งานสัก1คันนะคะเน้นงบประมาณ 700,000 ต้นๆงบไม่ต้องถึง1ล้านนะได้ขับแน่นอน MU-X คันนี้นะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยคันนี้ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นนะคะ เรทฟรีดาวนะถ้าลูกค้าดาวเพิ่มค่างวดก็ลดลงไปอีกนะคะ นี่ไม่ต้องไปผ่อน 2-3 หมื่นนะสำหรับรถ7ที่นั่งคันนี้ผ่อนหมื่น ต้นๆนะคะประมาณ 13,000 14,000 คันนี้ได้ MU-X สภาพสวยไปใช้นะคะแล้วที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power นะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ177 แรงม้าบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อึดถึกทนแน่นอนนะคะแล้วการันตีตัวรถตัวเครื่องให้รถไม่มีการดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรวจสอบตรวจเช็คได้หมดนะคะรถสวยรถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะซื้อไปใช้งานได้ยาวๆคุ้มๆแน่นอนนะคะฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ระบบเบรก ABS มาครบนะคะจุดแต้มสีจากโรงงานลูกค้าดูได้เลยนะคะรถทุกคันต้องมีพวกจุดแต้มสีพวกนี้นะคะที่มาจากโรงงานเพื่อบ่งบอกได้เลยว่ารถเดิมไม่มีการเปลี่ยนอะไรนะคะ นี่ คานหน้าเดิมตรงน็อตไม่มีแกะนะคะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ ดูได้เลย เพจรถนะคะ อยู่ครบนะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะระบุทุกอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ของเรานะถ้าลูกค้า เข้ามาดูรถนะคะมาสแกนรถด้วยตัวเองที่ร้านได้เลยมาเช็ครายละเอียดรอบคันภายในภายนอกช่วงล่างทุกอย่างได้หมดนะคะมาลองขับได้การันตีเลยนะคะมาดูรถถูกใจแน่นอนนะคะ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะใครตามหารถมือสองสภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานเน้นสภาพเดิมๆไม่มีแต่งซิ่งไม่มีดัดแปลงตัวรถนะนุกแนะนำที่ร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเราคัดคุณภาพแค่เกรด A มาเท่านั้นนะคะรถสวยประวัติดีมีทีมงานจัดซื้อที่มีประสบการณ์ดูรถมากกว่า 20 ปีนำรถเข้ามานะคะซึ่งมีการตรวจสอบแล้วระหว่างการซื้อเข้าแล้วพอมาตั้งจอดที่ร้านทีมช่างดูแลอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญข้อดีเลยนะคะของเรารถทุกคัน เรามีการทำสปาปรับสภาพตัวรถไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกของเหลวนะคะ เช็คระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้า 274 รายการ ซึ่งข้อดีเลยนะคะ ลูกค้ามีการตรวจเช็ครถให้นะคะ มีการตรวจเช็ครถให้ลูกค้านะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ 274 รายการลูกค้ามั่นใจได้เลยซื้อไปใช้ยาวๆคุ้มๆ เติมน้ำมันขับอย่างเดียว maintenance ตามรอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เอกสารรถมีพร้อมโอนนะคะ ถ้าลูกค้าจะซื้อสดนะคะ ก็มีเอกสารพร้อมโอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้ารถไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านการตรวจรถนะคะ ไม่สามารถขึ้นจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เงื่อนไขไฟแนนซ์ค่อนข้างเข้มงวดขึ้นนะคะ ข้อดีของ dealer เรานะคะ เราเป็น dealer ใหญ่นะคะ มีธนาคารและลิสซิ่งรองรับทุกแบงค์นะคะ การจัดไฟแนนซ์เป็นเรื่องง่ายแน่นอนนะคะ รถผ่านมาตรฐานทุกคัน มีเอกสารตัวรถชัดเจนนะคะ มาดูรถจริงมาสแกนรถด้วยตัวเองที่ร้านได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ Mu-X 3.0 Navi ปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ